สวัสดีค่ะจารุวรรณ เรืองคำนะคะ หรือว่านุ้ยนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดนะคะ อยู่โรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกค่ะ วันนี้นะคะก็รู้สึกแบบปลาบปลื้มปิ่มใจมากนะคะ แล้วก็ดีใจมากเนาะที่ได้มาร่วมถือธงนะคะ ที่จะไปที่โตเกียวมาราธอน สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็ นอกจากความรู้สึกที่จะดีใจแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ กับหน้าที่อันทรงเกียรติในวันนี้เนาะ กับการได้วิ่งถือธงนะคะ แล้วก็ แม้จะเป็น สองกิโลนะคะ แต่เป็น สองกิโลที่ เปี่ยมไปด้วยความดีใจนะคะ ถือเป็น สองกิโลที่วิ่งแบบไม่เหนื่อยเลยค่ะ แป๊บเดียวสามารถวิ่งไปยิ้มไปได้ตลอดทางเลยนะคะ ปลื้มปิ่มมากค่ะธงนี้นะคะ ถือจะเรียกว่าเป็นการแบกธงเลยเนี่ย มันก็ไม่หนักเท่ากับนักกีฬาไทยนะคะ ที่ มีธงชาติสัญลักษณ์ธงชาติไทยนะคะ ที่แบกความหวังของคนทั้งประเทศ ไปสู้ศึกที่โตเกียวมาราธอน สองพันยี่สิบ เนาะ ดังนั้นการที่เราได้ร่วมวิ่งแค่ สองกิโลเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ น้อยนิดมากนะคะ ถ้าเทียบกับนักกีฬาไทยที่เขาจะต้อง ไปนำความหวังเนี้ยไปสู้ศึกแทนเรานะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักทัพนักกีฬาไทยทุกท่านนะคะ